ตัวนี้คือ Fresh Air Mini นะครับ Fresh Air Mini รัศมีทำการ 139 ตารางเมตรนะครับ คุ้มครอง ก็เป็นเทคโนโลยี RCI Catalytic Ionization นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในยานอวกาศ ปรับปรุงสภาพอากาศในยานอวกาศของ NASA นะครับ ก็พัฒนาต่อยอดนะครับ มาเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในบ้านเรือนในอาคารห้องสำนักงาน โรงพยาบาลห้องโถงต่างๆนะครับ 139 ตารางเมตร ก็กำจัดทั้งไวรัสเชื้อโรคแบคทีเรียฝุ่น PM 2.5 นะครับ กลิ่นฝุ่นควันได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยี Active Pure นะครับนี่ดูกันนะครับ ไม่มีไส้กรองครับ ไม่มีไส้กรอง เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ไม่มีไส้กรองแล้วก็ไม่มีขยะ จึงช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีนะ Fresh Air Mini นะครับ Fresh Air Mini ป้องกันในรัศมี 139 ตารางเมตรนะครับ ติดตั้งในห้องโถงใหญ่นะ ในห้องนอนนะครับทำความสะอาดอากาศผลิตทั้งโอโซนแล้วก็ประจุลบนะครับทำให้อากาศสะอาดบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ